ถังน้ำยาแอร์เก่า ถ้าอยากเอามาตัดทำงาน DIY ถ้าไม่รู้ว่าเบอร์ไหนมันติดไฟบ้าง ก่อนจะเจาะล้างทำความสะอาด ก็ให้เปิดวาล์วทิ้งไว้สักหนึ่งคืน ส่วนวิธีการตัดจะใช้ลูกหมูตัดก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้พาดมาตัด ผมว่ามันตัดง่ายดี ถ้าใช้พาดมาตัดถ้าอยากได้รอยสวยๆ ก็หาไกด์ที่มันเรียบๆหน่อยครับ รอยแผลตัดก็จะขึ้นอยู่กับไกด์ที่เราเอามาทาบตัดด้วยครับ ตัดเสร็จแล้วผมก็จะเอาส่วนที่ผมตัดไปเจาะรูด้วยดอกสว่านสิบมิล แต่ผมว่ามันน่าจะรูเล็กไป แล้วอีกอย่างถังมันก็ไม่ได้หนาอะไรมาก มันน่าจะเจาะได้ด้วยวิธีอื่น ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ดอกสว่านสิบมิลนี่แหละเจาะ แต่ว่าไม่ใช่สว่านตัวนี้ ตัวนั้นถึงกับควันขึ้นเลย ไม่ได้ขึ้นที่ดอกนะ มันขึ้นที่ตัวสว่าน เหม็นลืมเลย แต่ตัวนี้ชิวๆครับ ผมก็เลย DIY สกัด ขนาด สิบหกมิลลิเมตร จากเหล็กข้ออ้อยแบบง่ายๆ เมื่อได้สกัดผมก็เอามาหวดเข้าไปเลย เจาะแบบนี้มันจะได้รูแบบ slope ด้วยครับ แล้วอีกอย่างได้ออกกำลังกายด้วย เมื่อเลือกใช้วิธีการเจาะรูด้วยการใช้สกัดเจาะ มันก็เลยทำให้มีปากฉลาม ก็ใช้หินเจียนี่แหละครับ ตัดออก เมื่อเราตัดงานในท่าที่ไม่ค่อยถนัด ใบตัดก็เป็นส่วนสำคัญ ใบที่ไม่ค่อยดี ตัดงานในท่าที่ไม่ถนัด หน้าแหกมาหลายคนแล้ว ใบที่ผมใช้ก็เป็นของเอเวอเรสต์ อันนี้เป็นสีดำ หรือจะใช้เป็นสีเขียวก็ได้ สีเขียวนี่เขาจะมีความบางกว่าสีดำ ก็จะตัดได้เร็วกว่าสีดำนิดหน่อย แต่ว่าเส้นใยก็สองชั้นเหมือนกันครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้สักระยะหนึ่งแล้ว ใบยังไม่แตกสักใบเลยครับ ถ้าใช้ใบสีดำมันก็มีความทนทานมากกว่า พอตัดเสร็จก็จะลืมตัว ก็จะเอาส่วนปลายของใบตัดเนี่ยไปเจียรอยที่ตัดออก อย่าไปหาลืมตัวบ่อย ใบตัดเขาทำมาเพื่อตัด เนื่องจากทำงานไม่มีแบบมันก็เลยลืมหน้าลืมหลังนึกว่าตัวเองตัดเสร็จแล้ว เมื่อเราเตรียมชิ้นส่วนเสร็จสิ้น ก็จะทำการเชื่อมประกอบเลยครับ โดยการใช้เครื่องพัดมาอันเดิมนี่แหละครับ เชื่อม เพราะว่ามันเชื่อมได้ แล้วก็ตัดได้ด้วย แถมมีปั๊มลมในตัวอีกต่างหาก เวลาเราจะเชื่อมเราก็เอาสายสลับกลับมาคืนครับ ต่อสายดำแดงปกติเลยครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ไปตรง เอ็ม เอ็ม เอ แค่นี้มันก็เป็นตู้เชื่อมแล้วครับสวิตช์สองอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันเลยครับ ลวดเชื่อมที่ผมใช้ก็จะเป็นของเอเวอเรสต์ยังไม่หมดครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยน แต่ถ้ามันใช้ดีก็จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วครับ น่าจะใช้ยาวเลย เพราะมันไม่มีของปลอมมันก็ไม่ต้องหวาดระแวงกับของปลอมครับ ก็จะเอาส่วนที่ตัดออกมามาแต้มติดกันแบบนี้ไว้ก่อนครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราจะได้แก้ไขได้ครับ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็ไล่เชื่อมให้มันแน่นหนาเลย มาถึงขั้นตอนการใส่ขาตั้งหม้อ ผมจะใช้เหล็กขนาดสองหุ่นที่รื้อมาจากสุ่มไก่ ส่วนขาตั้งเตาจะเป็นเหล็กขนาดสามหุ่น แค่นี้เราก็จะได้เตาอั้งโล่แบบทนๆแล้วครับ